สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน แล้วก็แฟนเพจอาจารย์อ.รัณทิมา วันนี้จะสอนเรื่อง สาบซ่อนเสื้อเชิ้ตนะคะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมเห็นไหม มันจะมีสาบซ่อน จะไปดูวิธีการทำนะ ง่ายๆ เทคนิคง่ายๆเลย แต่ก่อนไปดู อย่าลืมกดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วจะได้มีเทคนิคดีๆมาฝากอีก ไปดูกันเลย วิธีทำสาบซ่อนของเสื้อเชิ้ต เสื้อเชิ้ตซ่อนกระดุม เราไม่ต้องการโชว์กระดุม มันจะเรียบร้อยไปอีกแบบหนึ่ง ง่ายมากเลยวิธีนี้ อย่างเช่นเราจะ ใช้สาบที่ติดกระดุมใน3 เซน เราก็จะเหลือผ้าจาก ริมสาบเสื้อตัวนี้มาที่ 12 เซน 12 เซน เสร็จแล้วไปรีด พอรีดที่ 12 เซนเสร็จ ที่จุดนี้นะ เราก็มารีดอีกที่ 6 เซน ก็จะเป็นแบบนี้ แบบนี้ พอได้ 12 เซนรีดหรือ 6 เซนปุ๊บ เราจะมาเย็บที่ตรงกลางนี่เราก็ช็อกตรงนี้ เย็บตรงกลางนี่เลย มาดูกันนะ ว่าเย็บเสร็จแล้วเป็นไง นี่ไง พอเราเย็บ ตรงกลางเสร็จใช่ไหม ที่เราขีดช็อกไว้เมื่อกี้ เราก็ไปรีดกลับมา รีดกลับมาด้านนี้ก็จะไม่มีเส้นด้ายเห็นไหม มันจะมาโผล่ด้านนอกแทน แล้วก็จะมาโผล่ที่ตรงกลางนี้ ตรงนี้เราก็จะเจาะรังกระดุมนะคะ เสร็จแล้วก็พอติดกระดุมเสร็จมันก็จะมองไม่เห็นเพราะตัวนี้เป็นตัวปิดไว้ จึงเรียกว่าสาบซ่อนกระดุมค่ะ เสร็จแล้วเราก็ มาต่อกับปกเชิ้ตปกติ เห็นไหมง่ายๆ เป็นเทคนิค ซ่อนกระดุมง่ายๆ เราก็ไม่ต้องโชว์กระดุมละ ก็เก๋ไปอีกแบบหนึ่งเห็นไหมไม่ต้อง เห็นกระดุม